สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีเปลี่ยนน็อตล้อครับน็อตล้อขาดเหตุฉุกเฉิน ยิงน็อตไปแล้วน็อตขาดนี่ครับขาดตัวหนึ่ง ก่อนอื่นเราก็มาเตรียม อุปกรณ์เตรียมน็อตครับ นะครับ ขาดมาตัวหนึ่ง เอามาเตรียมอุปกรณ์ ไม้ค้อนน็อตนี่ครับ แนะนำให้ซื้อตรงรุ่นเลยครับอีซูซุกับอีซูซุ โตโยต้ากับโตโยต้า แต่ว่ามันก็ใส่กันได้เหมือนแหละเฮา มันต้อง ถ้าเอาโตโยต้ามาใส่อีซูซุมันก็ต้องได้แปลงครับนี่ก็แล้วแต่เทคนิคช่างไผช่างมัน ก่อนอื่นเราก็มายิงล้อออก ปลดเบรกมือ ห้องล้อให้เรียบร้อยบ่ให้รถไหล safety ครับ safety ไว้ดีๆ เรียบร้อยทุกขั้นตอนแล้วเราก็มา เอาดุมล้อออกครับนี่เฉพาะล้อหลังเลยครับนี่ปลดเบรกมือให้หมุนได้ ถ้าล้อหน้านี่เราต้องได้ยิงดุมเบรกออก ไขน็อตออกกันครับขั้นแรก บางขั้นก็มีบางขั้นก็บ่มีครับ บางขั้นก็มีบางขั้นก็บ่มีนี่น็อต หัวแฉกหมุนออก บางขั้นก็หลุดเสีย นี่ครับ ดุมออก ก้อนกับไม้ครับไม้ห้อง ก้อน ครับตอกมันก็เด่นออกมาของมันเอง มันจะเด่นของมันออกมาเองครับ เราอย่าไปตอกง่ายเลยครับแต่ตอกง่ายมันก็ออกยากนี่ครับตอกหน้านี่ปึ๊บมันจะเด่นออกมานี่ครับลักษณะมันจะเด่นออกมา เราก็เอาดุมเบรกออกครับ นี่เป็นลักษณะที่นี่ครับ ข้างในล้อบ่เป็นหยังอันนี้เราก็เอา เช็คเบิ่งผ้าเบรกก็ได้ถ้าผ้าเบรกหมดแล้วเราก็เปลี่ยนผ้าเบรกนำ นี่เราก็เตียวไอ้ลมเป่าออกจักหน่อยเพราะว่ามันฝุ่นมันหลาย นี่ครับตัวนี้ครับขาด เราก็ หมุนลงมาให้มัน หมุนลงมา มันอยู่ช่องว่างครับหมองใดว่างๆเขาหมุนลงมาโลดหมองใดว่างๆเขาหมุนลงมาเลยครับ เขาก็ ตีตัวมันขาดตีตัวมันขาดออกนี่ เอาออกมาลักษณะนี้ เพื่อเอาน็อตไม้ใส่นี่ครับ หมุน หัวมันออก จระบีท่าเฟืองมัน ลื่นมันติเข้าง่ายครับ ติดูดง่ายเหนียว เอาไปยัด จากข้างในออกมานอก นี่ครับ ในลักษณะนี้มันจะอยู่ในลักษณะนี้ เขาก็หาตัวห้อง ตัวห้องมันเป็นหู สวมน็อตไว้ นี่เพราะว่าเขาสิทดน็อตเขาสิดูดเขาสิใส่ตัวดูดใส่ บล็อกดูดออกมาแล้วก็ใส่น็อตหัวที่เขาบ่ใส่แล้ว มันยิ่งดูดออกมา ให้เฟืองมันเข้า น็อตมันออกมานี่ครับ เอาก็มาใส่บล็อกยิง มัน มือค้ำเบิ่งมันเข้าสุดไป เขาก็เบิ่ง แต่มันเข้าหมดแล้วเขาก็ยิงน็อต ตัวโดดนี่ออก อยู่ในลักษณะนี้ครับ นี่คือว่าเสร็จแล้ว เรียบร้อย เอาก็มา เอาดุมเขา เบิ่งให้มันตรงหูน็อตด้วยครับ นี่หูน็อตหูน็อตอยู่นี่เขากับเอาหูน็อต ตรงกัน นี่ครับ ไอ้น็อตเขา เอาล้อมายิงใส่